สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับและพบกับผมเช่นเคยนะครับโอเควันนี้เราอยู่กันกับแอป kosana นะครับวันนี้ผมจะมาถอนเงินนะครับแอป kosana นั่นเองนะครับ ก็คือแอปนี้นะครับก็ถอนเงินไปหลายครั้งแล้วนะครับนับไม่ถ้วนแล้วนะครับสำหรับแอปนี้นะฮะ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนถอนเงินแล้วเนี่ยครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับว่าถอนกันไปเท่าไหร่แล้วนะครับแอปนี้เนี่ยหลักๆแล้วคือการดูโฆษณานะครับก็เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ไปสมัครได้เลยนะครับ โอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเวลาโหลดโฆษณามาก็ให้โหลดแอปนี้ด้วยนะครับ Hola นะครับ Hola VPN นะครับ Hola นะครับลองพิมพ์ดูนะครับเวลาดูโฆษณาผ่าน Hola เนี่ยเราจะดูได้มากขึ้นนั่นเองครับโอเค เรียก Hola มานะครับเข้า Hola นะยังไม่ต้องไปเข้าที่โฆษณานะครับให้เข้าที่ Hola จากนั้นกดเรียกดูจากนะครับ แล้วก็เลือกประเทศที่เราต้องการไปนะครับให้เลือกประเทศอื่นนะครับประเทศนี้นี่ก็ได้นะครับ โอเค เลือกแล้วรอเนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจการใช้งานเนี่ยเข้าไปในคลิปเนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะแนะนำให้นะครับว่าจะให้เราทำอะไรบ้าง โอเคก่อนอื่นเปิดมาปุ๊บจะเจอหน้าแบบนี้นะครับ ตอนแรกเปิดมาเนี่ยเขาจะให้สมัครก่อนนะครับถ้ายังไม่มีบัญชีก็สมัครไปก่อนนะครับ สมัครให้ถูกต้องนะครับใส่ชื่อใส่เบอร์ wallet นะครับให้ถูกต้องถอนเงินจะเข้า wallet นะครับแอปนี้เบอร์มือถือใส่ให้ถูกต้องนะครับโอเคสำหรับวิธีสมัครเนี่ยนะครับก็อย่าลืมใส่เบอร์แม่ข่ายด้วยนะครับก็เบอร์แม่ข่ายตามด้านล่างนี้เลยนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นโอเคเมื่อใส่เบอร์แม่ข่ายแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีกลุ่มนะครับของแอปนี้นะครับเข้าไปให้เพื่อนๆเข้าไปนะครับจะมีข้อมูลต่างๆมากมายนะครับโอเคหลักๆการทำงานก็คือการดูโฆษณานะครับให้กดดูโฆษณาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราสามารถแนะนำได้นะครับแนะนำทีมได้โดยการให้เพื่อนนะครับใส่เบอร์แม่ข่ายของเราเช่นกันนะครับทุกๆวันนะครับเราจะได้รับเหรียญนะครับจากสายงานของเราด้วยนะครับแต่เราต้องมียอดตรงนี้นะครับอย่างน้อยนะครับ 20-40 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้เหรียญจากด้านล่างที่เป็นสีเขียวนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ดูนะครับแต่จะมาถอนเงินให้ดูนะครับโอเควิธีถอนเงินเข้าที่ถอนเงินนะครับ ก็ถ้าจะดูโฆษณากดสีเขียวนะครับถ้าถอนเงินกดตรงนี้นะครับ สมัครให้เรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะเบอร์ wallet ที่สมัครเนี่ยเบอร์ที่สมัครเนี่ยจะต้องเป็นเบอร์ wallet นะครับ กรอกนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีทั้งหมดเนี่ยครับ100,000 เหรียญนะครับก็จะเป็น 1,000 กับอีก41 บาทนะครับยอดที่ผมจะถอนได้ทั้งหมดนะครับ 1,000 กับ41 บาทนะครับเมื่อเสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับเรายังไม่ได้ถอนนะครับเราแค่กดว่าจะถอนกี่บาทนะครับถ้ากดแล้วให้กดยืนยันนะครับถ้าจะถอนให้กดยืนยันนะครับ แอปนี้ก็ถอนมาหลายครั้งนะ10 กว่าครั้งแล้วมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ10 ครั้งได้นะครับ โอเคกดยืนยันครับในการถอนเงิน เมื่อถอนเงินเสร็จขึ้นว่าถอนเงินเรียบร้อยแล้วครับจะดำเนินการภายใน48 ชั่วโมงนะครับ แอปนี้นะครับตั้งแต่ผมถอนมาเนี่ยเงินเข้าไวมากนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าเงินจะเข้าตอนไหนเนี่ยครับ นะครับก็ผ่านไปนะครับไม่ถึงวันหนึ่งนะครับเพราะว่าผมถอนตอนกลางคืนอีกวันหนึ่งนะครับแล้วก็เช้าอีกวันหนึ่งก็เงินเข้าแล้วนะครับที่ถอนไป 1,041 บาทนะครับก็อันนี้เป็นข้อความนะครับโดย True Money นะครับก็คือเงินเข้าใน True Wallet นะครับ ข้อความเขาก็จะส่งมาว่า มีเงินเข้านะครับ True Money นั่นเองนะฮะ นะครับ นี่นะครับ from นะครับจากแอป kosana นั่นเองนะครับจำนวน 1,041 บาทนะครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปดูใน True Wallet กันบ้างนะครับว่าเงินเข้าหรือเปล่านะครับ นี่ครับเวลาดูนะครับเช็คประวัติ True Wallet เนี่ยก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับเราจะเห็นว่ามีใครโอนมาให้เราหรือว่าเราทำรายการอะไรบ้างนะครับโอเคอันนี้ล่าสุดนะครับก็วันที่23เนี่ย23 กุมภาพันธ์นั่นเอง โอเคเช็คดูนะครับ ก็นี่ครับผู้ส่งก็ kosana นั่นเอง โอเคครับยอดเงินถูกต้องนะครับ นะครับ โอเคครับผมแจกจริงครับเว็บ kosana นะครับก็ งานหลักๆก็คือการดูโฆษณานั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับเรายังสามารถนะครับหาสายงานนะครับโดยการแนะนำเพื่อนๆก็ได้นะครับโอเคครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากใช้งานก็สมัครได้เลยนะครับโดยรวมถึงนะครับตอนสมัครให้ใส่เบอร์แม่ข่ายครับด้านข้างด้วยนะครับผม นะฮะแล้วก็ผมก็จะมีกลุ่มให้นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมตั้งแต่ต้นคลิปด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ